สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอื้องพัฒน์จำปาพันธ์ชื่อเล่นชื่อเอื้องค่ะ เลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยนุชชาวิพัฒน์ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ เลขที่8
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิยดาศรีปุณนำชื่อเล่นชื่อคลิปค่ะ เลขที่6ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทันชนกในยนิตชื่อเล่นชื่อเตย เลขที่ 12 ค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงหนังเรื่องเพื่อนปลอม เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เฮ้ยจิ๋ม
อ้าวออน เราไปเที่ยวห้างกันไหม ฉันว่าฉันจะไปหาแฟนแล้วน่ะ
โอเค โอเค ได้ เดี๋ยวเราไปกันเถอะ เฮ้ย นี่มันคนที่ฉันแอบชอบนี่นา ทำไมถึงได้คบกับจิ๋มนะ เออ นี่จิ๋มแฟนเธอเหรอ
ใช่ใช่แฟนเราเอง มีอะไรหรือเปล่าออน
เออ เปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันเถอะ เออเนี่ย มันก็เริ่มค่ำแล้ว เดี๋ยวเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะจิ๋ม บ๊ายบาย
ถ้าอย่างนั้นออนก็เริ่มจะคิดทำอะไรบางอย่างที่ทำให้จิ๋มกับแฟนเลิกกัน
เฮ้ยนี่ จิ๋มทำไมถึงได้คบกับคนที่ฉันแอบชอบนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้จิ๋มมันเสียหาย ทำให้คนเริ่มเกลียดชังจิ๋มให้ได้
เอ๊ะ นี่มันรูปฉันนี่นา และผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครกันนะ หรือว่ามีใครเอารูปของฉันไปแต่ง ไปค้นหาในไอจีก็ไม่เห็นมีประวัติอะไรเลยนี่นา
เออ นี่จิ๋ม เดี๋ยววันนี้เราไปเดินเล่นกันไหม เดี๋ยวเรามานัดเจอกันที่หน้าโรงเรียนนะ
เฮ้ยแพรวนี่มันคนดังนี่นา
คนดังที่ไปนอนกับผู้ชายน่ะสิ
หุยจิ๋มทำไมเขาพูดให้เธอแบบนั้น
ไม่รู้สิฉันทำอะไรผิดไปเหรอ
เออ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะอยู่เคียงข้างเธอเอง เดี๋ยววันนี้เรากลับไปพักผ่อนกันก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทักไปหาเธอและเราก็เจอกันใหม่นะ ฮ่าฮ่า สะใจจังเลยทำให้นางจิ๋มเสียหายได้
ยิ้มเฮ็ดหยังยิ้มกระได ไม่ก็คือแบบ
ที่แท้ออนก็เป็นคนทำให้จิ๋มเสียหายนั่นเอง
การแสดงในวันนี้เป็นพรบเกี่ยวกับไม่ทำการละเมิดลิขสิทธิ์ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นข้อความ เพลง รูปภาพ หรือวิดีโอ
วันนี้เราก็ขอจบการแสดง เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ